1 นาทีนับจากนี้ไปนะคะ เราจะได้รู้วิธีการสร้างปาฏิหาริย์ในชีวิตอย่างง่ายๆค่ะ ซึ่งทุกๆคนต้องการปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นกับชีวิตเราจริงไหมคะ ดังนั้นนะคะ ในเรื่องราวของปาฏิหาริย์เป็นเรื่องที่ไม่ได้ไกลตัวจากพวกเราแล้วล่ะค่ะ ถ้าพวกเรารู้และเข้าใจว่าปาฏิหาริย์จะไม่พบกับความทุกข์ค่ะ นั่นหมายความว่าเราจะต้องสละทุกข์หรือสลัดทุกข์ออกจากชีวิตเรา ฟังเหมือนว่าจะเป็นเรื่องง่าย แต่เราทุกคนทำได้ค่ะ เพราะว่าในเรื่องราวของความทุกข์นะคะ มันก็เป็นเรื่องราวที่เราคิดและจินตนาการให้กับเราเท่านั้นเองค่ะ พลังงานในการที่เราคิดเรื่องความทุกข์ ถ้าเรานะคะมานำในเรื่องพลังงานนั้นมาใส่จินตนาการตรงข้ามด้วยความสุขนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้เราหมดทุกข์ได้แล้วค่ะ